สวัสดีครับ ชาว Crypto Car Thailand นะครับผม วันนี้เดี๋ยวมาแจ้งเรื่อง reward ที่มันเปลี่ยนไปนะ จริงมันหลายวันแล้วแหละ ผมเพิ่งมีเวลาทำคลิป เอามาดู reward ตัวนี้เนาะ อันนี้คือ 18 ก็คือเมื่อวานนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็คือไอตัวตอนที่เราจะเคลมอ่ะอยากได้เร็วอ่ะระยะเวลาที่ใกล้ fee มันจะเริ่มที่ ขอโทษนะ 18 อ่ะ อันเนี้ยโดนไป 40%นะฮะ เคมอันเนี้ย 30 อันเนี้ย 16 ก็คือเมื่อ 3 วันที่แล้ว 20 ก็คือยิ่งวันนานขึ้น ค่าไอตัวเคมมันก็จะลดลงเรื่อยๆ ผมพาไปดูค่าตัวเคมดีกว่า อันนี้นะฮะ ตัวนี้ครับผม ไอมันอัปเดตเมื่อวันที่ 15 นะ อันนี้เปลี่ยนเงื่อนไขการรับ reward จาก48 ชั่วโมงแล้วรับ 100%นะ ก็ตามนี้มันจะมีอัตราส่วนก็คือ 24 48 72 96 120 144 ก็จะลดหลั่นไป ก็อันนี้ 1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วัน 6 วัน ที่มาเล่าตรงนี้เพราะว่าเนี่ยผมเนี่ยไอ้วันนั้นมันมี reward ตอนแรกผมก็ เอ๊ะ มัน 40% หรือวะลองดูดิ ผมก็เลย เดี๋ยวอยู่ไหนเนาะวันนั้นลองไป นี่วันนั้นนะ <laughs> วันที่ 15โผล่ขึ้นมาปุ๊บผมกด 40% เรียบร้อย เหลือ 17 <laughs> ก็เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวพาไปดูตลาดหน่อยนะครับวันนี้ต่ำสุด 640 นะครับ วันนี้ตัวซีคาอยู่ที่ 6 บาท สวิงสวิงนะเมื่อวานร่วงมาถึง5 บาทปลายๆเนาะเข้าใหม่ตอนนี้เนาะ640ไหนเนาะเดี๋ยวคุณ 640 ก็ผมว่าดีอย่างหนึ่งนะ มันเป็นมิตรกับคนที่เข้ามาใหม่นะ ก็จะเข้ามาใหม่ ลองดูเลยครับผมว่าจะเอามาซื้อในตัว Marketplace หรือจะไป Unbox New Car ตอนนี้ Unbox New Car นะครับผม 600 C Car นะครับผม 600 C Car 3,800 ก็โอเคนะ ส่วน เผม ทุนน้อย คันเดียวเล่นทั้งเกมนะครับผม ตอนนี้รถในเกมเนาะ 68,152 คันนะ player ผู้เล่นนะ 96,000 แสดงว่า player ที่เข้ามาใหม่ บางคนยังไม่ได้ซื้อรถเนาะ โอเคครับผม วันนี้ก็หลักๆ มาคุยเรื่อง reward ที่มันเปลี่ยนไปเนาะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ